ดีครับพี่น้องทั่วโลก ทั่วโลก 114 ประเทศ ทั่วโลกนะครับ นี่คือยางพารา ยางก้นถ้วย จังหวัดบึงกาฬนะครับ ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ นี่คือยางพารา ยางช่วงที่ใบพัก ใบหลุดใบร่วงนะครับ ผมกำลังปลงใหม่ครับพี่น้องนี่ครับ ยางก็เลยบ่ค่อยออกดีนะครับ ยางก็เลยไม่ออกเยอะนะครับ นี่คือก้อนยางพารานะครับ ถ้ายางไม่ออก มันจะก้อนเล็กแบบนี้ แม่น 15 วันก็คือเก่านะครับ เพราะว่ายางบ่ค่อยออกครับพี่น้องครับ ยางไม่ค่อยออก มันจะก้อนเล็กๆ นะครับผม ยาง 2 อาทิตย์ หรือ 14 วัน 15 วันกับวันขายนะครับ ยางจะไม่ค่อยออกนะครับ ยางหน้าแล้งสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ยางจะแข็งนะครับ จะแข็ง บีบก็บ่ลงพี่น้องนี่ เพราะว่ามันแข็งครับ แข็งอีหลีนะครับ นี่คือยางก้นถ้วย ถ้าเป็นหน้าแล้งมันฮ้อน มันฮ้อนแล้วมันก็บ่ออกครับพี่น้อง ถ้ามันร้อนมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าใบเพิ่นกะกำลังจะเติบโต ก็เลยยางก็เลยบ่ค่อยออกนะครับ น้ำยางก็จะไปเลี้ยงใบยางนะครับ ยางก็เลยบ่ค่อยออก ในช่วงนี้พี่น้องกะบางสวนเพิ่นก็เริ่มปิดนะครับ ปิดหน้ายาง พักหน้ายาง เมษา พฤษภา ถึงจะเปิดกรีดนะครับ เพราะว่ายางช่วงนี้มันบ่ค่อยออกครับพี่น้องครับ บ่ค่อยออก เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะครับ เป็นหน้าแล้ง มันก็เลยออกหน่อยนะครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง ฉีกให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ยาง 7-8 มีดครับพี่น้องเนี่ย มันออกหน่อยครับ มันเลยก้อนหน่อยครับ เบิ่งนะครับ นี่ครับ ยาง 8 มีดนะครับ เนี่ยเพิ่นจะคนเข้าหากัน มันจะเป็นก้อนแบบนี้ ถ้าเป็นยางออกดี มันสิก้อนพี้เด้พี่น้อง ก้อนพี้ สูงประมาณนี้นะครับ ถ้ายาง 8 มีด ในช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวนะครับ จะออกดี แต่ว่าช่วงนี้ยางจะไม่ค่อยออกนะครับ บางคนมันก็ว่า ขายนัดนี้ก็สิพักนะครับ จะบ่กรีดอีก จะพักแล้ว เพราะว่ามันบ่ออกนะครับ ถ้ามันบ่ออกก็เสียหน้ายางนะครับ ก็เลยถือโอกาสพักไปนะครับ พักไปในตัว แล้วก็พักร่างกายเจ้าของนำนะครับ เพราะว่ายางมันบ่ค่อยออกนะครับ บ่แตกต่างกันครับพี่น้อง บ่แตกต่างกัน นี่ครับ เบิ่งก้อนยางนะครับ นี่คือยาง 15 วัน 15 วันนะครับพี่น้อง 15 วันขายทีหนึ่ง ปกติยางจะเต็มลานนะครับ ยางมันบ่ออก เพิ่นพักหน้ายางนำ ยางก็เลยได้หน่อยนะครับ ยางก็เลยได้หน่อย อ่ะ จั่งใดกะจำเป็นละ ในเมื่อมันบ่ออก พักไว้ก่อนนะครับ หลังสงกรานต์จั่งว่ากันใหม่นะครับ เปิดหน้ากรีดกันใหม่นะครับ สำหรับราคาวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ราคายางอยู่ที่ 38 บาท 30 สตางค์นะครับ ต่อกิโลกรัม ต่อกิโลกรัมนะครับ กิโลหนึ่งจะได้ 38 บาท 30 สตางค์ เท่ากับ 100 โลก็ 3,800 200 โลก็ 7,600 7,600 นะครับ แล้วก็สตางค์ก็ว่ากันไปนะครับ ตามนั้นครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นก็เอายางมาลงนะครับ มาเลยครับผม รถใหม่ตัวนี้ รถคันนั้นไปไหนเพื่อน รถคันนั้นไปไส อ๋อ ทุกวันนี้มีสบายเลยนะ ราคายางดีเนาะ ราคายางดี
กี่ยางก็
เท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่
20 กว่า
โอเค โอเค พอซื้อ พอซื้อ 40,000 โอเคครับผม ทุกวัน
จักถือจักแท่ง
ทุกวันนี้รถถูกครับผม โอ้ พอครับผม พอ พอ พอ
แท่งเขามาขายให้มันเที่ยง
ซื้อเลยครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม สุดยอดแล้วล่ะนะครับ ยางก็ได้ ราคา 38 บาท 30 สตางค์นะครับ ส่วนอยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็ราคาเท่ากัน 38 บาทเหมือนกันนะครับ ส่วนบึงกาฬก็ 38 บาท 30 สตางค์นะครับผม เกินกันอยู่ 30 สตางค์นะครับ นี่คืออัปเดตราคายางพาราประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ครับพี่น้องครับ นี่คือให้พี่น้องเฮาได้รู้จักว่าราคามันจะไม่เหมือนกันแต่ละที่นะครับผม นี่คือราคายางพาราจังหวัดบึงกาฬ ประจำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ครับพี่น้องครับผม รายงานให้พี่น้องได้รับทราบกัน ขอบคุณและขอบคุณทุกทุกท่านนะครับผม นี่แหละครับราคา ผู้ใดมียางก็ฟ้าวมาขาย เพิ่นว่า ขอบคุณครับ